ผมชวนดูหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง พิมพ์ตะภาพ เนื้อผงจุ่มรักองค์หนึ่งครับ องค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมมองว่ามีความน่าสนใจ มีจุดที่อยากพูดคุย อยากให้หลายๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบหรือสะสม พระหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยครับ แชร์มุมมองหรือแชร์จุดพิจารณาให้ท่านอื่นๆได้รู้ได้ทราบบ้าง คือองค์นี้ผมแขวนบูชามาก็หลายปีครับ สิ่งที่เห็นคือที่ผิวพระเนี่ยครับ มีลักษณะเหมือนกับว่าเป็นไขว่าน มีคราบ มีลักษณะที่มองว่าเหมือนกับว่ามีคราบเกลือก็มองได้อะครับ แต่ผมเองไม่มั่นใจกับพระในลักษณะแบบนี้ หลายๆท่านเนี่ยมี พระผงจุ่มรักเนี่ยครับ บางคนก็จะมีเป็นล่อนๆ มีเหมือนกับว่ารักแห้งหลุดล่อนออกมาแบบนั้น แต่ของผมเองเนี่ยครับ ลักษณะที่ผมอยากชวนดูคือ ลักษณะของการปริแยกที่บางท่านเอามาใช้กับการดูพระสมเด็จที่บอกว่ามีการงอกเกิดขึ้น คือถ้าเราขยายดูที่ผิวเนี่ยครับ คราบแบบนี้ลักษณะของสีนวลๆสีเทาๆเห็นไหมครับ คราบแบบนี้ แล้วก็ในร่องอะครับ พอเราขยายดูเนี่ย มันจะเหมือนลักษณะของเหมือนกับการงอกของหินปูนอะไรแบบนั้นนะครับ ผมพยายามจะหาจุดที่ทำให้ท่านนึกออกว่า มันคล้ายกับอะไร และอีกจุดหนึ่งเนี่ยครับ จุดใสๆตรงนี้ก็น่าแปลกใจครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยผม ไม่มีจุดนี้ให้เห็นหรอกครับ พอแขวนบูชาไปนานๆเนี่ยครับ ลักษณะเหมือนกับว่า มีเม็ดใสๆเนี่ยงอกขึ้นมา เนี่ยครับ อันนี้คือรอยที่ด้านล่าง เราจะเห็นรูเห็นโพรงเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีคราบขาวๆ คือผมแขวนบูชาอยู่ในตลับ ก็มีโดนเหงื่อบ้างอะไรบ้างอะครับ เราจะเห็นลักษณะเหมือนกับว่า คราบขี้เกลือก็คล้ายๆอะครับ แต่ผมเองไม่มั่นใจเพราะว่า เคยถอดมาเช็ด ถอดมาปัดบ้าง แต่ก็ไม่ได้หนักมืออะไรครับ คือลักษณะของผิวพระเราได้เห็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันว่าที่ผิวพระที่ภายใต้ของการจุ่มรักเนี่ยครับ เราเห็นเป็นอะไรนะครับ พอขยายดูเนี่ยเราจะเห็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นการงอกมีผลึกอยู่ที่ผิวเห็นไหมครับ ท่านใดที่มีพระเนื้อผงจุ่มรักเนี่ยครับ เป็นอย่างที่ผมพูดไหมว่าเหมือนกับว่ามีสองลักษณะที่เห็นกันคือมีที่ล่อนๆหลุดออกมา กับแบบที่ดูเหมือนว่าจะแค่เคลือบผิวไม่ได้หนามากจนหลุดล่องออกมาได้ เนี่ยครับเห็นผิวพระเห็นสีพระไหมครับ ซึ่งผมมองว่า ลักษณะของการซึมการซ้อนทับของสีที่เราเห็นเนี่ยครับ มันไม่ได้เป็นการที่จะใช้การจุ่มทาง่ายๆอะไรแบบนั้น เพราะว่าสีมันซึมมันเลือนจนแบบว่าดูแล้วมันแตกต่าง คือท่านใดมีมุมมองอย่างไรก็แชร์พูดคุยกันนะครับ นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เหมือนกับว่ารักเนี่ยบาง พอบางเราก็จะเห็นเหมือนกับว่าเนื้อผงอยู่ด้านใน สิ่งที่ผมเองชอบคือเรื่องของสี เรื่องของที่บางท่านบอกว่าเป็นน้ำว่าน เป็นไขที่จะซ้อนทับกัน เห็นไหมครับ เห็นสีเข้มสีอ่อนที่ผมเองก็มองว่าลักษณะของสีเนี่ยครับ มันมีการซึม มันมีการแทรกตัวอยู่ ซึ่งมันจะทำให้สีเนี่ยไม่คมชัดนะครับ ดูในร่องในโพรงสิครับ การปริยุบปริแยกของเขาเนี่ย แล้วที่ขอบขอบเห็นไหมครับ มันจะมีลักษณะเหมือนกับว่ามีการงอก เหมือนเราดูหินปูนแบบนั้นนะครับ อันนี้คือที่ลักษณะเหมือนกับมือที่ซ้อนกันที่ด้านหน้าครับ มีรอยปริ มีโพรงแบบนี้ แล้วโพรงที่มีเยอะๆก็จะมีด้านฐานอีกทีหนึ่ง คือผมเองที่ชอบส่องกล้องกำลังขยายสูงเนี่ย เพราะว่าเราเห็นสีของเขา เราเห็นการซึมทับซ้อนของเขา เนี่ยครับ จุดที่ผมบอกว่ามันจะมีลักษณะเหมือนกับว่าเป็นคราบใสๆเนี่ยเกิดขึ้นมา แต่ถ้าจะไปมองว่าอันนี้เป็นแลกเกอร์เนี่ยก็คงตัดไปเลยครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ย ก่อนที่ผมจะได้มา ก่อนที่ผมจะแขวนบูชาเนี่ย ผมไม่เห็นจุดตรงนี้นะครับ แล้วที่ด้านล่างเราจะเห็นรูเห็นโพรง แล้วลักษณะของสีเห็นไหมครับ ผมเองผมชอบดูตรงนี้ เพราะผมมองว่าเวลาที่ผมหาพระมาที่เราดูเนี่ยครับ ผมจะไม่ค่อยเห็นสีเขาซึมเขาแทรกตัวแบบนี้ นี่คือจุดที่ผมชอบเวลาที่ผมดูพระเนื้อผงจุ่มลักหรือพระที่เป็นเนื้อผงนะครับ ถ้าผมเห็นสีที่เขาซึมเขาแทรกตัวมีเข้มมีอ่อนแบบนี้ โดยส่วนใหญ่ผมจะชอบพระในลักษณะแบบนี้ เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ผิวมันเกิดการทับซ้อนของสีแบบนี้ ซึ่งมันจะต่างกับการที่จุ่มอะไรทาอะไรแบบนั้นสีมันจะคนละแบบกับแบบนี้ อันนี้คือในมุมมองของผมนะครับ ท่านใดมีมุมมองเชิญเลยสำหรับการพิจารณาพระเนื้อผงที่วันนี้เรายังไม่มีการแยก เรายังไม่มีการพิสูจน์ เรายังไม่มีค่าอะไรมาเทียบเคียงเรื่องของพระเก่าพระใหม่ นอกเสียจากการที่จะบอกประสบการณ์ว่าแบบนี้ฉันซื้อขาย แบบนี้คือฉันมองว่ามันเก่า แบบนี้คือคนอื่นนับถือกันว่าเป็นเก่าทันยุคอะไรแบบนั้น อันนี้คือมุมมองของผม ส่วนท่านอื่น ยินดีนะครับ ยินดีรับฟัง ยินดีฟังมุมมองว่าท่านมีมุมมองในการพิจารณาอย่างไร เนี่ยครับ สีของพระผิวที่เราจะเห็นลักษณะของ ความเหี่ยวย่นที่จะทำให้เรามองได้ว่าผิวพระเนี่ยไม่มีความเรียบตึงเลยเห็นไหมครับ จะมีความย่น จะมีคลื่น มีสูงต่ำ มีมิติที่ผิวที่ ไม่ได้เกลี้ยง ไม่ได้มัน แล้วสีมีการงอกเห็นไหมครับ มีการทับซ้อนกัน มีการซึมขึ้นมา เห็นไหมครับ มีคราบ มีผลึกเกิดขึ้นที่ผิวแบบนี้ ผมมองว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่น่าสนใจที่อยากเอามาดู อยากชวนดูภาพแบบนี้ อยากชวนวิเคราะห์ อยากชวนพิจารณาไปด้วยกัน สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ